จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเด็กไทยคนหนึ่งไปเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ FC24 นะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ Zero to Hero นะครับ เราจะสร้างตัวละคร ตอนนี้เราสร้างตัวละครมาละ เป็นเด็กไทยชื่อ NUSRA แล้วก็เอล <laughs> ชื่อช่องเรานั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ใน Brighton ครับ เราเล่นในพรีเมียร์ลีก เป็นเด็กฝึก Brighton มาตั้งแต่ 10 ขวบ เราจะมาเริ่มจาก Brighton ครับ แล้วในแผนผมนะ ผมจะจาก Brighton จนสุดท้ายผมไปอยู่ที่เชลซี ไม่รู้ว่าเขาจะเซ็นสัญญาผมไหม ตอนนี้เราเล่นเป็นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ เราไปรับชมเกมกันเลยครับ
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Well, it certainly is.
เอาละครับ จังหวะนี้เปลี่ยนตัวละเราลงนาทีที่
I'm sure he's going to be slightly anxious.
61 ครับ เฮ้ย ทำไมเรามาอยู่ตรงข้างหน้าเลยวะ โอ้ผู้จัดการทีมผิดตำแหน่งปะครับ แย่งดิ
Possession lost by Brighton.
คือผมก็ไปฝึกซ้อมมานิดนึงคือไปดูปุ่ม
Ball. And a significant block following that cross.
tutorial มาครับว่าปุ่มอะไรใช้อะไรบ้าง เหมือนเขาจะให้เราเล่นเป็นศูนย์หน้านะ แมตช์แรก เราต้องทำคะแนนให้ได้ครับ
And the challenge halts them in their tracks.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจนเพื่อน
Well, he could really get at the opposition.
เราแต่ว่าเราเลือกตำแหน่งเป็น
It's got to be! Oh, fine stop.
ปีกซ้ายนะทำไมเขาให้เราเล่นเป็นศูนย์หน้าวะ เราเตี้ยครับ เราไม่ต้องไปอยู่ในกรอบเลยครับ ถอยเลยครับ
And over comes the corner.
ความสูงผมเซตมานิดเดียวเองครับ เรียบร้อย
We cannot declare this contest over.
กูยังพูดไม่ถึงไหนเลยโดนแล้วเหรอ
They still believe.
To the box, and then what a great finish as well.
เปิดมุมลูก นี้แบบ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
จริงๆ ตรงนั้นมันควรเป็นเรา ปิดเว้ย
It's a great goal.
<laughs> แต่เราไม่อยู่ไง เราตัวเล็กไง เราก็คิดว่าเออเราจะอยู่ไปทำไมวะตรงนั้นอะแม่งเรียบร้อยเลย โอ้โห โอเคเขาให้เราเล่นเป็นศูนย์หน้าจริงด้วย
So back underway at 2-1.
2-1แล้วฮะ
Tight contest here.
อ๋อ ตอนแรกมัน 1-0ไอ้2-0เหรอ ก็ว่าอยู่ให้เล่นศูนย์หน้าทำไม แต่เกมแร
Billy Gilmour.
กเราต้องทำแต้มนะ
Now Lallana.
ล็อกหลบ
And he's through here.
ยิงเรียบร้อย
The goal they wanted, full security. They lead by 2 now. They could breathe that bit more easily.
ลูกแรกเรียบร้อย ชิวๆอ่ะ
Well, here's the replay. Watch how he goes past the man with such ease, and it's just a change of pace.
นี่ รับอย่างสวย แล้วดูตัวเรา ตัวเรานิดเดียวเองนะ
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
สูง น่าจะ 100 กว่า 160 170 ครับ ไม่ น่าเกิน 170
That's a top-class finish.
เรียบร้อย ครับ
Well, that's just what he wanted.
นัดแรกมาก็
Has to be happy with this performance.
ทำแต้มเลย
They've been good today.
เอาจริงๆนะ Brighton ผู้เล่นผมไม่ค่อยรู้เลยอะผม รู้แค่ว่าผมเอาเซฟอะผมลงไบรตันน่าจะ
So back underway, 3-1 the score.
ค่าความคาดหวังของผู้จัดการทีมน่าจะน้อยอะ <laughs> เอาเซฟเอาให้โดนไล่ออกก็พอ
Vasquez.
อันนี้เรารอเพื่อนแย่งเลยครับโอเค
Not high quality defending.
อย่าเพิ่งขอบอลนะอย่าเพิ่งส่งมานะ
Well, many a fan has been wondering about this.
ส่งมาตอนนี้เราเตี้ยครับ เราต้องให้เพื่อนป้อนดีๆหน่อย
It is now official. Ciro Immobile has completed his move to Aston Villa.
ส่งมาส่งมา ส่งมา นั่นแหละ
Well, this is probably his last big move, so I just hope it works for everybody concerned.
ล็อกหลบ หลบ
If he plays well,
หลบแบบดิจิตอล ไปแล้ว
he'll have a massive impact on you.
ไปแล้ว โอ้โหขาสั้น
And there it breaks down, but credit to the defence.
ขากูสั้น
20 minutes to go.
เรารับลูกโยนไม่ได้เลยอะเพราะเราตัวเล็กเกินไปเว้ย
Dunk. Moises Caicedo.
โอ้เพื่อนเล่นธรรมดาก็ได้เล่นซะยากเลย
And intercepted it.
ส่งเพื่อนส่ง อุ้ยโห ขายาวเกิน เรามาเพื่อเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าถ้าเราทำผลงานดีเดี๋ยวเขาก็มาซื้อตัวเราเอง
15 minutes left for play. Felix Afena Gyan. Very alert defending to cut off the supply.
สวยเพื่อน ลบ
Now perhaps they can counter from here.
ไม่ได้ก็ส่งครับ
Mark.
โ
And in with a real chance.
อ้ไม่ เข้ายิงไกลไปหน่อยโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับผู้จัดการทีมขอโทษครับ
For grabs off the keeper.
ห้าวไปหน่อยครับ
Couldn't quite find his teammate.
โอ้ย
Okereke.
จังหวะนี้ลากเลื้อยมา หลบมาทีนึงตัวสกัดได้ครับยังออก โอเคเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ Brighton ขยันเปลี่ยนจัด
Like this, it's got to be really annoying for the opposition.
ส่ง มาส่งมาส่งมา ส่งแล้ววิ่ง สวยไป
Mitoma. On to Gross.
โอ้โดนเสียบ
And a tidy tackle. Andrea Bertolacci. Beautiful pass.
เปิดมาโอ้นี่สวยสวย สวยอะไรล่ะฝั่งเขา <laughs> เชลซีต้องเห็นศักยภาพผมแล้วแหละจะต้องมาซื้อตัวผมแล้วแหละ
Ravanelli.
ความเก่งขนาดนี้ ยิงได้ลูกเดียวนะ <laughs> แต่อวดไว้ ก่อนอวดไว้ก่อน
And a good challenge to bring that attack to an end.
ตอนนี้เรา ไม่ได้เป็นตัวจริงอะครับเราเพิ่งมาน่าจะสักพักใหญ่เลยกว่าเราจะได้เป็นตัวจริง
Adam Webster.
ไป แล้ว
Well, he might be able to launch a counter-attack.
ไปแล้วไปแล้ว
A glorious chance.
เรียบร้อย
There it is! Victory more or less guaranteed now.
อ๋อไม่ให้กูดูท่าดีใจเลยอะไรวะเนี่ย
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball.
ลูกสวยๆ
He always looked in control, didn't he?
นิ่มๆ
That's a brilliant goal.
2-0 เอ้ย 4-1
Not too much defending going on in the grand scheme of things.
เรายิงไป 2 ลูกแล้ว แฮตทริกแต่เกมแรกเลยปะเอา
4-1.
<laughs> จะให้ทิกแต่เกมแรกเลยก็ไม่ไหวนะมันก็จะเท่เกินไปอ่ะดิเด็กไทยอ่ะเนาะ
Here's Gross.
โอ้เพื่อน
And the referee's whistle, that is the end of the story.
โทษเลย โอเคครับหมดเวลาไป 4-1
Well, let's think of his performance.
นัดแรกเราทำผล งานได้ดีอยู่นะ
Well, how good was he today?
ตอนนี้คือฝึกซ้อนเหรอ ขอให้อัพอันนี้ sprint นี่ sprint เอา sprint ดิ เน้นเร็ว จัดไปเพื่อน เน้นวิ่งอย่างเดียวไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอ้ลงข่าวด้วย ดังแล้วหญิงแล้วหญิงแล้ว stat เราตอนนี้69ครับ โอเคแมตช์ต่อไปเราเจอกับใครวะ มาตอนนี้เสมอ 0-0 นี่ ถ้าลงไปยิงได้นี่คือฮีโร่เลยนะ
Substitution time it is here.
โอเคครับเปลี่ยนแล้วครับ
Now the quick counter-attack could be on.
ส่งเพื่อนเพื่อนส่งเพื่อน ส่งให้เพื่อนครับ ยิงเรียบร้อย assist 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 ผม assist ครับผม assist ไอ้วิ่งยิ่งแม่งวิ่งยิ่งกว่าคนยิงอีก
Who can they pick out?
เปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อย
Couldn't stay in front.
เรียบร้อย
Now this match
1 เท่าเลย
all square.
Play. It's certainly a well-delivered ball into the area.
เปิดจังหวะนี้ ฟิว
And then just look at this finish, Derek. He does so well to read the bounce.
อ๋อห ม่งแล้วก็วอลเล่เข้าไปเลยครับ
Often you can...
หรือว่าเราเล่นศูนย์หน้าดีกว่าวะ
Lallana.
หลบ
Well, he has the measure of his man.
หลบโอ้ย
The importance of that tackle cannot be overstated.
คือมันไม่มีเพื่อนเติมเลยอะแล้วเราก็ไม่รู้จะส่งให้ใครอะ เราก็ต้องโชว์ศักยภาพไง <laughs> ศักยภาพแห่งการล็อกหลบไง
Grigoris Kastanos.
หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลอะ
Really fine piece of defending play to break it up.
ส่งมาเพื่อน
Bodies forward and the break looks on.
หลบปุ๊บ ไปละ ไปไม่ได้ไปไม่ได้เติมหน่อยเพื่อน โอ้เรียบร้อยฟาวดิ ไม่ฟาวลูกได้เปรียบเหรอ โอ้โหกูสาเรียก
Well, the keeper in position to prevent another goal from him.
ฟาวเพื่อน เหลืองไปเลย
Well, he's a massive threat. That really...
เฮ้ยเอา ส่ง ขอโชว์หน่อยดิ โชว์พลังศูนย์หน้า
Giving it a try. Crucial piece of defending.
<laughs> ขอโทษแล้วกันนะ
It's one corner after another.
เอาไป ขออีกทีขออีกทีขออีกที ส่งให้เพื่อน โอ้ยแม่งเราทำเสียหมดเลย <laughs> เราทำเสียสองลูกเลยอะเปิดมุมอะฝั่งเขาเปิดเข้า เอาเราแม่งเปิดมา
There's been a bit of back and forth with regard to this transfer, one that's been done.
เล่นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ครับเป็นศูนย์หน้ารอยิงอย่าง
Ousmane Dembele has completed his move to Manchester City.
เดียว รอเพื่อนป้อน
Well, the reported fee of around £55 million
เฮ้ยโอ้โหทำไมหลุดง่ายจังวะ 2-1 วะเนี่ย
is, in my view...
Oh, wait, Stuart, they might score.
เรียบร้อยอู้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
Well, practically a wide
เฮ้ย เล่นสองคนไงเนี่ย
March now.
เอา
Adam Webster.
มาแล้วครับ
Gilmour.
เพื่อน อันแน่ โอ้โหก็คือกะ
You can't go and tackle like that and expect to get away with it.
จะล่อขา คุณอย่างเดียวกูว่าเดี๋ยวได้เจ็บจน ได้นะ
Booking to come, you would think.
เอาไปแดงไหมมานี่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 มาใกล้มานี่ เอาไปหนึ่งเหลือง
And a yellow card it's going to be, Stuart.
<laughs> แต่เราจะคงแผนเดิมคือเราจะไม่เทรนนิ่ง
Display. He has time to play it over.
เพราะ ว่า ผมลองแล้วแม่งเลยโคตรยากเลยเล่นยากกว่าเล่นเองอีกอุ้ย
And foiled only by the crossbar.
เรียบร้อย 2-1
Oh, yes! It's gone in!
กองหลังกูอย่าง รั่ว
And now a chance for them to revel in the moment.
Decent first effort, but he's so quick to get onto the rebound.
แล้วมงเขา มงได้แล้วมงชนคานโอ้โหวอลเล่อีกแล้ว
That's a good finish.
2-1 ครับ
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
ใน นาที ที่ 77ทัน อยู่ทันอยู่เพื่อน สู้ได้อยู่
Pascal Gross.
โอ้โหเปิดอย่างนี้แล้วการจับบอลสเต็ปแรกอย่างนี้ <laughs> สู้เขา
Boulaye Dia.
Brighton
Take it away.
ส่งมาส่งมาโอเค หลบนี่ไงเจอล็อกหลบไง ไป
Giving it their all in search of an equaliser. But it fizzled out thanks to that piece of defending.
เฮ้ยทำอะไร <laughs> เฮ้ยทำอะไรตรงนั้นอะ หรือผมไปกดขอบบอลวะมันก็เลยแบบ
10 minutes to go then.
งงกับบอทอะ เฮ้ยเอา นิ่มๆดิ ไปเพื่อน
Well, the attacking options appear plentiful.
ไปเพื่อน ส่งได้เพื่อน
Very effective pass.
ยิงเรียบร้อย
What late excitement.
2 เท่าครับผม1การทำประตู1แอสซิสต์ เพื่อนมาร่วมดีใจ เฮ้ยเราก็ตัวเท่าเพื่อนนี่หว่าทำไมตอนเล่นแล้วมันตัวเล็กจังวะ
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box and then shows a lot of composure to finish it off.
จังหวะนี้ขอ บอลแบบตอนแรกคิดว่าไม่ ได้ด้วยนะ <laughs> ตอนแรกคิด ว่าโดนสกัดได้อยู่ดีได้เข้าขาก็กดยิงเลยเรียบร้อยเลยครับ2
That's a good goal.
เท่า เราจะไม่แพ้แต่เราจะไม่เสมอ
And it's level again here.
เรื่องอะไรกูต้อง เสมอ
Both possession lost, intercepted.
ไปแล้ว พลิกจังหวะนี้จังหวะนี้ไป แล้ว
A move of promise.
โอ้
Is it going to end with them scoring the winning goal?
อะไรวะ
Well, foul play, says the referee.
สู้ไม่ได้ เสียบอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเอาให้เรายิงเหรอเอาได้ดิ มึงให้คนยิงผิดคนแล้วผู้จัดการทีม ไก่ไปแรงไปปะวะ เฮ้ยเบาไปเห รอ
Didn't have the trajectory necessary to get it beyond the wall.
เบาไปครับเฮ้ยผมว่าผมยิงแรงอะนะหรือว่าเราต้อง กำหนดทิศทางแล้วก็เดินยิงไปข้างหน้าวะ <laughs> ยิงเหมือนเปิดให้เขาเลยอะ เฮ้ย 87 นาทีแล้วเพื่อนจะถึงทดเวลาละ
Well, they know they need to stop it. Giulio Maggiore.
ส่งมาส่งมา
Was a move of great promise.
เดี๋ยวเราจัดการเองส่งมา
It could easily have been in.
เพื่อน ส่งมาปึ๊บไป
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
แล้ว Brighton บุกคืนแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
Well, they need to get bodies
ยิงเรียบร้อย เอาไม่ให้กูดูท่าดีใจเลยเหรอ <laughs> นี่ตอนแรกผมจะกดยิงผมกดผิดผมก็กดส่ง แล้วเพื่อนส่งกลับมาเรียบร้อยเก็บบอลเพื่อนเก็บบอลฮัลโหลเก็บบอล
Have it in them to level this.
ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรวะ
Well, this could really help the cause.
เฮ้ยอย่า นะนาทีบาปนะ หมดเวลาแล้วเพื่อนเปิดมาเปิด โอเคหมดเวลาครับ
The final whistle. Reason
เฉือนชนะไป 3-2
cheerful for fans of the Seagulls around the world.
โอ้โหเกมนี้แม่งตื่น
What did you make of it?
Well, Derek, what a good finish to the game that was.
เต้นจัด หลาย จังหวะเลยครับเราทั้งทีมเล่น
They wore down the opposition. In the end, they got their reward.
ดีแต่จริงๆทีมเล่นดีด้วย ครับมันก็เลย
That's a really good win for them.
ทำให้เราชนะได้ เราเล่นคนเดียวไม่ได้หรอกโอ้ลงข่าวอีกแล้ว คนเก่งก็เงี้ย เดี๋ยวเราไป up skill กันก่อนเพราะนี่มันมี shooting ด้วยนี่หว่าเราจะเล่นเป็น finishing เหรอแต่จริงๆเราเป็นปีกซ้ายนะเว้ยเราก็ต้อง cross ป่าวะ นี่ curve ส่ง curve แล้วก็ personalize เราได้ยังเรายังไม่ได้เปิดครับ มันต้องทำยังไงวะ activity นี่ไง มีตังอยู่ 50,000 ลงทุนก่อนครับ phone app หรือว่า e-sport team ก็ e-sport team ไปสิวะ จะเอา phone app ทำไมเหลือ1,000เลยตังไหนกินข้าวเลยกูถามจริง โอเคครับยังไง part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตาม Zero to Hero ใน part ต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ